สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random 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 เรามา random ในหัวคลิปที่ว่าคนที่เขาแอบส่องเราเนี่ย เขาส่องเราทำไม เขามีใจหรือเขามีเน็ต <laughs> เขาอยากรู้เรื่องราวของเราทำไม เขามาส่องเราดูเพื่ออะไร เขาแอบชอบเราไหม หรือเขาคนที่มาส่องเป็นคนแบบไหน เป็นคนลักษณะอย่างไร ดูซิว่ามาส่องเพราะอะไร อยากรู้อยากเห็น หรือว่าเขามีเน็ตเขาไม่มีอะไรทำ หรือเขาแค่อยากรู้เรา อยากรู้จักเรา หรืออย่างไร <laughs> โอเคไหมขอดูสถานการณ์ของคุณก่อน สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ random คือการสุ่มนะจ๊ะ สุ่มก็คือถ้าหัวข้อถ้าพลังงานตรงก็ไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ move โอเคไหมมาดูพลังงานของคุณณตอนนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรคะ ชีวิตคุณเป็นอย่างไร อย่างไรบ้าง ขอดูสิ6เหรียญ6เหรียญ6เหรียญ ช่วงนี้มีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือว่าต้องให้ความช่วยเหลือใครไหม เป็นที่ปรึกษาก็ได้ บางทีก็มาขอคำปรึกษา บางทีก็มาขอยืมเงิน บางทีก็มาขอความช่วยเหลือ ในเรื่องของเงิน อุ้ยมี Two of Cup อดีตที่ผ่านมา มี Two of Cup มีคนอยู่ข้างๆที่เขาชอบเราอยู่หรือเปล่า Temperance เดินทางไปไหนจ๊ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางนะ เดินทางไปต่างประเทศก็ได้ เดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้ ไปที่ที่มีน้ำภูเขา นะจ๊ะ พี่มีน้ำมีภูเขา โอเค เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ โอเค พลังงานของคุณค่ะ พลังงานหลักเป็น6เหรียญ6เหรียญหมายถึงคนที่อาจจะแบบเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบให้คำปรึกษา ให้คำชี้แนะ แล้วก็บางทีก็เขาก็มาปรึกษาในเรื่องของเงินก็มี บางคนก็มาขอความช่วยเหลือในเรื่องเงิน บางคนก็มาขอยืม บางคนก็มาขอเฉยๆก็มี <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น อดีตที่ผ่านมามีความรักกับชั่วครับค่ะ อดีตที่ผ่านมามีคนที่เรารัก เอ๊ะทำไมล้อมรอบตัวมีคนรักล่ะ ล้อมรอบตัวซิก มีสองถ้วย มีคนแอบรักอยู่หรือเปล่าเนี่ย มีคนเก่าๆหรือใครบางคน ไม่ใช่คนเก่าๆที่เป็นแฟนเก่าก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือคนเก่าๆที่เราเคยรู้จักมาตั้งแต่อดีตนานแล้วได้มาเจอมาพบมาผ่าน เขาอาจจะแอบชอบเราอยู่ก็ได้นะ มีข้างๆรอบตัวเราคนรักเยอะนะคะ ลองสังเกตดูมีคนรักเยอะ แวดล้อมไปด้วยความรัก หรือแวดล้อมไปด้วยตัวเองอ่ะเป็นคนมีจิตใจที่ดี รักคนอื่น รักพี่รักน้อง รักพ่อรักแม่ รักครอบครัวก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้รอบตัวเนี่ยอบอวลไปด้วยความรัก การมีความสุขลักษณะของคนที่มีความสุขนะคะหรือในใจลึกๆของคุณมีความสุขอยู่กับใครคนหนึ่งความรักเรารักเขานี่แหละเราก็สุขของเราเรารักเขาอยู่คนเดียวก็จริงแต่เราก็มีความสุขของเรานะคะ Knight of Swords กับ Temperance Temperance มีการเดินทางกับการ balance จิตใจมีใครคนหนึ่งเดินกลับเข้ามาไหมใครบางคนที่ห่างหายหรือคุณอยากจะกลับเข้าไปหาใครบางคนหรือเปล่า คนที่คุณเคยเดินจากมาแล้วช่วงนี้นะมีอารมณ์ของโอ้ความต้องการความปรารถนามาเต็มอ่ะ มุ่งหน้าจะไปไหนเนี่ย มีเกณฑ์ของการเดินทางเดินทางเกี่ยวกับการทำงานติดต่อประสานงานหรือช่วงนี้มีใจอ่ะใจในใจลึกๆมีอารมณ์ที่มุ่งมั่นกับการทำงานมุ่งมั่นจะเดินไปข้างหน้ามุ่งมั่นกับความสำเร็จนะจ๊ะอารมณ์ประมาณนั้นJudgment ขึ้นมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวนะ อ๋อความรักนี่มีคนเดินจากไปแล้วนี่คุณเทเขาหรือเขาเทคุณไม่รู้ว่ามีใครบางคนจะกลับมาหรือเปล่ามีการแอบสืบแอบส่องแอบเฝ้ามองกันด้วยนะคะจริงลองดูซิใครเก่าๆหรือจะได้รับข่าวคราวอาจจะเป็นโทรศัพท์เป็นไลน์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ของการได้กลับมาหรือคุณยังต้องการความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนที่เคยห่างหายกันไปแล้วนะคนที่ห่างหายกันไปแล้ว เรื่องของความรักก็รักเขาก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นทำใจยอมรับ balance กับสิ่งที่เป็นทุกวันนี้มีความสุขด้วยตัวเองมีความสุขดีเข้มแข็งพอมีความเข้มแข็งพอค่ะคุณจะมุ่งหน้าไปในทิศทางที่คุณต้องการ ขอดูไพ่ของ6เหรียญหน่อยนะ7ถ้วยโอ้ ช่วงนี้คนจีบเยอะนะดูมีเสน่ห์ดูมีคนเข้าหาเยอะมีคนรักเมตตาปราณีเยอะนะแต่ว่าออกอาการของคนที่แบบ ก็ตัวเลือกที่เข้ามาหรือช้อยที่เข้ามาหรือบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกของความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆมันกลับคืนมาก็ได้นะ หรือว่าต้องการหรือกำลังวาดฝัน กับอะไรเนี่ย วาดฝันอยู่กับอะไรมีใครบางคนจะทักมานะแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยด้วย หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวขอดู7ดาบหน่อยดิมีคนแทงข้างหลังเราไหม โอ้ Four of Wands ทำไมมองถึงการแต่งงานครอบครัวชีวิตล่ะว้าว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 ไพ่ดีจังเลยอะแต่มันมี7ดาบอยู่ตรงเนี้ย คนที่คุณเฝ้ารอ The Sun ค่ะ โอ้ยรอใครอยู่จ๊ะ ถ้าคุณรอใครอยู่นะมีเกณฑ์ของการรอคอยนั้นคนที่เคยเบรกพักคนที่เคยเป็นความมั่นคง คนที่เคยรู้จักกันมายาวนานแล้วที่ห่างกันไปที่อาจจะต่างคนต่างเลิกกันไปเงียบกันไปเป็นสงครามเงียบสงครามประสาท อาจจะมีเกณฑ์ของใครบางคนได้กลับมาจริงๆนะเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการได้กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจได้มีความสุขกับชีวิตอีกครั้งนะ มายังตอบใต้เมนอาจารย์ด้วยในบางคนมาหรือยังโทรมาหาส่งไลน์มาหาหรือใครบางคนเนี่ยที่คุณห่างหายไปจะได้รับข่าวสาร มามองแล้วทางตรงทางอ้อมน่าจะได้หมดค่ะลักษณะของไพ่ทำให้คุณมีความสุขอะ The Sun นี่คุณสุดยอดแล้วอะ The Sun ช่วงนี้ชีวิตมีความสุขมีการเติมเต็มกับชีวิตได้ดี balance ชีวิตได้ดีอยู่กับตัวเองได้ดีความทุกข์เริ่มทุเลาไปหมดแล้วว่าความทุกข์ที่เคยมีแต่ว่าในความรู้สึกระวังการนินถูกนินทาว่าร้ายการแทงข้างหลังด้วยใครก็ทำคุณแล้วก็ระวังการเข้าของสูญหายของ พวกโทรศัพท์หายเงินหายของหายหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยให้ระวังถ้าที่บ้านเป็นกิจการการค้าก็ติดกล้องวงจรปิดไว้สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ดู มีการรอคอยจริงๆ คุณดิวกับใคร คนเก่าๆเหรอ King of Pentacles รอคนคนนี้อยู่เหรอธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะดินมาเยอะนะธนู ดินธนูโอเค ไพ่ของคุณเนี่ยการรอคนคนนี้ที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเนี่ย นั่นแหละการที่คุณตัดโอ้ยไพ่ของการกลับมาขึ้นมาแบบโอ้โห คนที่คุณเคยตัดคนที่คุณเคยบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปแล้วมีโอกาสในการหวนคืนกลับมาจะได้รับข่าวดีจะได้รับการทักทายไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแน่ๆ ภายในเดือน 2-3 เดือนนี้โอเคไหมอ่ะไปต่อ คนที่ส่อง ใครที่ส่องอยู่ตอนนี้ใครส่องคุณอยู่เขาส่องทำไมเขามีใจหรือเขามีเน็ตเขาส่องเพื่ออะไรเขารักเราเหรอเขาชอบเราเขาแอบชอบเราอยู่เหรอหรือเขาส่องเพื่อไม่มีอะไรดูส่องไปงั้นๆไหนเรามาดูกันสิเขาส่องคุณทำไม คนที่ส่องเป็นคนแบบไหนคนลักษณะแบบไหนที่ส่องคุณอยู่คะ ใครส่องคุณอยู่คะใคร ไปดูซิใครส่องคุณอยู่ เด็กกว่า คนที่มีเด็กกว่าคนที่แอบชอบคนที่อาจจะเคยหยิบยื่นไมตรี หยิบยื่นความรู้สึกก็ได้เด็กมีเด็กเข้ามาหยิบยื่นไมตรีมีเด็กส่องอยู่เด็กเขาเฝ้ามองอยู่เด็กคนไหนเนี่ย คนที่เป็น The World ต่างชาติต่างภาษาได้ต่างศาสนาวัฒนธรรมได้คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่คนที่คุณรู้สึกว่า ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่คุณเคยวาดฝัน คนที่คุณแอบชอบนะ คนคนนี้คุณแอบชอบเขาอยู่แหละแล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์รู้สึกได้ถึงการแบบ คนนี้น่ารักอ่ะคนนี้ชอบจังเลยอ่ะ แล้วเรามองเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่เคยเคลื่อนไหวที่จะทำอะไรเขาส่องอยู่เงียบๆส่องแบบเงียบกริบเลยส่องแบบเงียบๆคนไกลคนแดนไกลนะคะระยะทางคนที่ มันไม่ได้ส่องคนเดียวนะมีหลายคนเลยนะ คนที่คุณเคยรักก็ได้คนที่คุณเคยรักเขาก็ส่องคุณอยู่ The Lover คนที่เขาค่อนข้างจะมีช้อยเยอะนะคนคนนี้เป็นรักแรกพบเป็นรักที่แบบ เป็นรักมาแต่ชาติอดีตก็ได้เป็นบุญภาวาสนาส่งให้ถึงกันก็ได้ เป็นแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่คุณเคยนิ่งไปก่อน คนที่คุณเคยนิ่งอะคนที่สองมีสองคนแล้วนะสองคนคนหนึ่งเด็กคนที่เด็กกว่าคุณนะคนที่เด็กกว่าคุณสองคนที่ คุณเคยรักแล้วก็เบรกพักกันไป คนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคนคนนี้มีความอาจจะอายุสี่มีเด็กมีสักประมาณกลางๆคนอีกหนึ่งคนธาตุน้ำนะกรกฎธาตุดินพฤษภกันมังกรคนถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยคนนี้มีครอบครัวแล้วและเป็นคนที่คุณเคยรักด้วยดินพฤษภกันมังกรคนคนนี้ดูนิ่งๆดูเย็นชาดูเฉยๆคนเคยรักและคนที่เบรกกันไปคนที่เบรกกันไปแล้วเขาส่องคุณอยู่ถ้าส่องได้ในช่องทางไหนเขาส่องอยู่ค่ะเขาส่องอยู่นะ เขายังมีความผูกพันผูกจิตผูกใจกับคุณอยู่นะ เขาอยากทักมาหรือคุณจะได้รับข่าวสารเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมรักทางไกลหรือบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมค่ะรักทางไกลอ่ะมาดูสิเขาส่องทำไม เขาโอ เดี๋ยวอาจารย์เก็บไพ่หล่นใบ ถ้าไพ่หล่นแล้วไม่ครบชุดแล้วมันอ่านไพ่ยากเดี๋ยว โอ้ my god เขาส่องคุณทำไมคะ เขาส่องคุณทำไม เขาส่องทำไมคนที่ส่องเขาส่องเราทำไม เขามีใจหรือเขามีเน็ต เขาส่องทำไมในบางคนเขารู้สึกถึงความมีเสน่ห์ของคุณในบางคนเขารู้สึกถึงความถ้าเป็นคนเก่าๆเขายังไม่ได้ออกไปจากความรู้สึกนี้คนเคยรักคนเคยผูกพัน เขาส่องแล้วเขาส่องคุณทำไม Two of Cups ว้าว love love ผู้ไพ่เดีย เขาแอบรักอยู่เขาแอบชอบอยู่หรือเขาแอบชื่นชมเขาแอบมองคุณอยู่เขาอาจจะยังคิดว่าเอ๊ะ เขาควรจะสานสัมพันธ์ได้ไหมเขาอยู่บางคนเขาอยู่ในตำแหน่งฐานะที่ไม่แน่ใจว่าจะสานสัมพันธ์ไหมดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะ เขาแอบรักแอบชอบเด้ เขาโอ้ย Ace of Cup ชอบรักอยากคุยด้วย อยากเริ่มต้นด้วย ความรู้สึกเขาดีๆด้วยแบบ เขามองคุณโอ้โหเขาชื่นชมมากๆเขามองคุณว่าเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายเก่งคุณมีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางคุณมีแบบสติปัญญาที่ดีคุณมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดีเขาชอบเขานับถือเขาศรัทธาเขามองคุณแบบดีมากๆอ่ะ Queen of Wands เนี่ยเป็นคนเก่งมากๆนะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง แอบชื่นชมชื่นชอบมีใจรู้สึกดีป๊าด ทักสิครับทักเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งจริงๆการทำงานเขารู้สึกว่าคุณมี passion กับการทำงานขยันขันแข็งคนนี้ทั้งเก่งทั้งขยันทั้งตั้งใจทำอะไรแล้วจะทำให้สำเร็จ เขามองเห็นคุณมีความมุ่งมั่นเขาแบบเขาไอ้นี่มากเลยอ่ะเขาชื่นชมคุณมากเลยอ่ะจริง เพราะเขาชอบมาก ชื่นชมคุณในทุกๆด้านเลยน่ะ เขาส่องเพราะว่าเขาอยากสานสัมพันธ์ค่ะอยากสานสัมพันธ์อยากพัฒนา อยากพัฒนาความสัมพันธ์นั้น The World แต่มันเป็นด้วยระยะทางไหมด้วยรักทางไกลหรือคนที่มีความแตกต่างหรือเขาอาจจะไม่แน่ใจว่า คุณมีกำแพงสูงไหม หรือคุณมีคนเก่าๆของคุณอยู่หรือเปล่าเขาอยากดูว่าหนึ่งคุณมีคนเก่าๆอยู่ไหมในความสัมพันธ์เนี้ยคือคุณโสดแน่ๆหรือเปล่าน่ะคุณโสดแน่หรือเปล่าคุณมีใจให้กับใครอยู่ไหมคุณถ้าเขา จะสานสัมพันธ์เนี่ยเขาต้องเช็คเขาต้องรู้ประวัติเขาต้องรู้จิตใจด้วยกันไม่ว่าเขาจะไปส่องคุณในบนโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะไลน์ไม่ว่าจะ Facebook เนี่ยการที่คุณโพสต์อะไรออกไปทุกคำพูดทุกการกระทำหรือทุกอะไรก็ตามเนี่ยนะเขาสังเกตเขาฉลาดเขาช่างสังเกตมากๆแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณกับคุณอ่ะเป็นคนที่ดูมีกำแพงสูงมากๆนะ โอ้อยากจะกลับเข้ามาอยากจะมาหยิบยื่นช่วยให้ Knight of Cups เขาอยากสานสัมพันธ์ด้วยจริงๆอยากนำความรู้สึกดีๆอยากนำความรัก อยากแบบอยากพูดคุยอยากติดต่อสื่อสารแต่ต้องศึกษาก่อนไม่ใช่ว่าถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณมีใครไหมคุณมีใครเนี่ยคือเข้ามาเสียเวลาเปล่าหรือว่าเขาไม่แน่ใจว่าการเข้ามาแล้วคุณจะ say yes ไหมอารมณ์นั้น ไม่แน่ใจจริงๆว่าคุณหนึ่งการเข้ามาแล้วจะเสียคุณจะดูเขาว่าไม่ดีไหมคุณจะให้โอกาสเขาไหมคุณมีใครใหม่อยู่ไหมคุณมีใจให้กับใครการส่องหมายถึงการที่เขาอยากรู้คุณก่อนว่าคุณเคลียร์ตัวเองคลีนตัวเองหรือคุณโสดจริงๆคุณไม่ได้มีปัญหาคุณไม่ได้มีพันธะคุณไม่ได้มีใครแอบซ่อน นั่นแหละแล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณมีใครแอบซ่อนอยู่หรือเปล่าด้วยนะที่เขาต้องการส่องเขาต้องการสานสัมพันธ์ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนแบบ ดูมีเสน่ห์ลึกลับเสน่ห์ที่ดึงดูดแล้วเขามองว่าเขาเองกับคุณเนี่ยถ้าเขาการที่เขามีไลน์คุณการที่เขามาเห็นคุณมาเจอคุณเนี่ยแสดงว่ามันมีการขอพรมีใครสักคนที่ไปขอพรมาแล้วมาเจอกันเพราะคำขอพรนั้นๆ มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์ลึกลับในเรื่องของ18บวกในเรื่องของ sex appeal เซ็กที่ดึงดูดด้วยหน้าตาด้วยความเซ็กซี่ด้วยความ friendly ของคุณน่าหลงไหลเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงไหลเป็นเสน่ห์ที่แบบเฮ้ยดูคุณเป็นคนดีด้วยอ่ะเขามองคุณเป็นคนดีมากๆเลยนะ แต่เขาไม่แน่ใจจริงๆว่าเราสองคนจะไปกันได้ไหมถ้าเขาทักมาหรือเขาเปิดเผยตัวตนของเขาออกมาน่ะ เขากลัวคุณเหมือนกันน่ะเขากลัวจะเจ็บ เขากลัวผิดหวัง ถ้าถามว่าถ้าเขาส่องแล้วทำไมเขาไม่สานสัมพันธ์หนึ่งเขากลัวเจ็บเขากลัวผิดหวังเขากลัวคุณไม่ ในสถานะของเขาไม่ควรไม่เหมาะอาจจะเขาอาจจะแบบเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะในบางคนมีครอบครัวแล้วนะในบางคนที่มีครอบครัวแล้วเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วยเขาในไพ่ใบนี้เขาอาจจะคุณเด็กกว่าเขาเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาไม่แน่ใจ ว่าจะโดนคุณตอกกลับมาไหมเขาไม่แน่ใจว่าอ่ะไหนมีครอบครัวแล้วจะมาจีบเราได้ยังไงเขาไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นด้วยไหมด้วยความเป็นผู้ใหญ่ของเขาด้วยฐานะของเขาเขาคิดมากแต่เขาชอบมากอ่ะ ประมาณนั้น เขาดูคุณเป็นคนโสดโสดสวยและรวยมากค่ะดูเป็นอิสระดูรักตัวเองดูรักคนอื่นโอ้ยเขามองคุณดีจริงๆนะ10ไนท์เขามองคุณว่าคุณรักตัวเองเป็นค่ะคุณทำอะไรก็ตามทำเพื่อตัวเองพังเพื่อครอบครัวรักตัวเองมีอิสระในการทำอะไรแล้วสวยด้วยรวยด้วยเก่งด้วยโอ้โห คุณสมบัติแบบนี้ถ้าใครได้ครอบครองนะ สุดยอดแล้วอะ เขามองแบบนั้นเลยอะเขากลัวว่าเขาจะชนะใจคุณไม่ได้เพราะตัวเขาเองก็มีชะงักติดหลัง เขารออะไรเขารออะไรอยู่ เขารอว่าเขา ถ้าเขาเปิดความสัมพันธ์เปิดความในใจเปิดความรู้สึกหรือทักทายคุณมานั้นน่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาไหม คุณจะว่าเขาไหมคุณจะมองเขาไปในทิศทางที่ไม่ดีไหมในบางคนนะที่ส่องนะรู้จักกันค่ะแต่กันรู้จักกันในหมู่เพื่อนฝูงก็ได้พี่น้องญาติกันรู้จักกันก็ได้คนเก่าๆได้เด็กกว่าได้คนที่แอบมองเราอยู่ได้นะจ๊ะ นี่คือการเขามีใจเขาไม่ได้มีเน็ตใจหนูจ๋าโอเคไหมอ่ะ เป็นการแรนดอมแบบสนุกสนุกแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยคลิปแรนดอมอีก 2-3 คลิปนะจ๊ะโอเคไหมอยากได้หัวข้ออะไรโพสต์มาใต้คลิปให้อาจารย์ทีแต่หัวข้อที่ขอมาเนี่ยอยากให้ขอหัวข้อที่มันเป็นทั่วๆไปไม่ใช่เฉพาะเจาะจงสำหรับคุณคนเดียวถ้ามันเป็นหัวข้อที่แบบเป็นการแรนดอมให้คนอื่นเขาได้รับรู้ด้วยแบบนั้นน่ะมันก็จะได้ทำได้แต่บางคนมาถามเจาะจงมันไม่ได้โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ